สวัสดีค่ะ วันนี้ไปเก็บมะม่วงไปให้หมีควายนะคะ ที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า เขาชีโอนค่ะ อยู่ที่บางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ หมีควายชอบกินมากเลยค่ะมะม่วง วิ่งมากินกันใหญ่เลยค่ะ ชวนทุกคนไปร่วมทำบุญนะคะกับหมีค่ะ ที่บริเวณเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาชีโอน
เก่งมาก โอ้เยอะแล้วแม่
จะได้ภูมิใจ
แม่ซี่ภูมิใจมะม่วงที่ฉัน หามามีหมีด้วย หมี
มีกินมะม่วงอย่างเลิศนะ